เกาะติดสถานการณ์ที่ไทยกับกัมพูชามีการปะทะกันนะครับเพราะว่าทางกองทัพบกได้ประกาศชื่อปฏิบัติการรบครั้งใหม่ใช้ชื่อว่ายุทธการศตวรรษเพื่อเป็นการให้เกียรติต่อทหารที่พลีชีพเป็นรายแรกครับ กองทัพบกเปิดเผยว่าในห้วงการปฏิบัติการป้องกันอธิปไตยไทยตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมเป็นต้นมา กองทัพบกสูญเสียกำลังพลผู้กล้าหาญท่านแรกก็คือจ่าสิบเอกศตวรรษสุจริต ผู้ที่ลุกขึ้นยืนณแนวหน้าปฏิบัติหน้าที่อย่างสมเกียรติของทหารอาชีพและได้มอบชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย เพื่อเป็นการสดุดีเกียรติยศและความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของวีรชนผู้นี้กองทัพบกจึงประกาศนามการรบครั้งนี้ว่ายุทธการศตวรรษเพื่อเป็นเกียรติศักดิ์แห่งผู้ปกป้องแผ่นดินและการเสียสละของเหล่าทหารกล้าไม่ใช่เพียงเหตุการณ์หนึ่งในสนามรบแต่เป็นหมุดหมายประวัติศาสตร์ของกองทัพบกเป็นบทพิสูจน์แห่งศรัทธาหน้าที่และการไม่ยอมถอยเมื่อผืนแผ่นดินไทยถูกคุกคาม กองทัพบกขอยืนหยัดสืบทอดเจตนารมณ์ของผู้กล้าเดินหน้ายุทธการศตวรรษจนกว่าจะบรรลุภารกิจเพื่อความปลอดภัยของประชาชนไทยและเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างถึงที่สุดครับ